สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับนัทจะรีวิวรถบรรทุก หก ล้อขนาดกลางนะครับ แล้วก็เป็นตู้นะครับ เป็นตู้เปียก แล้วก็ติดตั้งเครื่องทำความเย็นนะครับ สำหรับที่จะทำให้อุณหภูมิภายในตู้นะครับ เป็นอุณหภูมิที่ต่ำแล้วก็ เก็บรักษาอาหารนะครับ ไว้เวลาที่เราขนส่งก็จะได้มีความสดใหม่นะครับ ไม่บูดเน่าหรือเสียก่อนนะครับ ที่จะถึงมือลูกค้านะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูรายละเอียดไปชมกันที่ตัวรถกันเลยครับ ครับคันนี้นะฮะก็เป็นรถบรรทุกขนาดกลางนะครับ เป็นรถหกล้อนะฮะในรุ่น FRR แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ คันนี้ก็ลูกค้าอยู่ที่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็ชมรีวิวจากทางช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ Isuzu Truck for Sale แล้วก็ติดต่อทางเซลนัทมานะครับ แล้วก็ได้ ส่งรายละเอียดไปให้กันนะครับ แล้วก็สั่งจองรถ หลังจากนั้นก็รอนะครับในการที่จะต่อตู้พร้อมติดตั้งเครื่องทำความเย็นในตู้นะครับ แล้วก็รถเสร็จเรียบร้อยละ ผมก็ตรวจสอบรถช่างตรวจสอบรถเรียบร้อย นะครับ ติดฟิล์มเติมน้ำมันนะครับ ล้างทำความสะอาด แล้วก็เตรียมตัวนะครับ จะเดินทางไปส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ออกจากโชว์รูม Isuzu King ยนต์นครราชสีมามุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดร แล้วก็ไปที่อำเภอบ้านผือนะครับ ลูกค้าก็จะรับรถในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ เป็นฤกษ์ดีอ่าก็จะได้นำรถไปใช้ในการวิ่งชิ้นส่วนไก่นะครับ ทีนี้นะครับ รถ ตัวนี้นะครับ ก็ ใช้ หกล้อ FRR สองร้อยสิบ นะครับ ที่ช่วงความยาวชัสซีคันนี้นะครับ สำหรับการต่อตู้ความยาวชัสซีอยู่ที่ หกเมตรห้าสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ ต่อตู้มาแล้วนะครับ คันนี้ความยาวภายในตู้ เดี๋ยว ขนาดความกว้างความยาวความสูง เดี๋ยวเราเปิดตู้แล้ววัดกันว่ามีขนาดเท่าไหร่นะครับ ขนาดภายในตู้ ความกว้าง สองเมตรสิบห้าเซนติเมตร ความสูง สองเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร และความยาว หกเมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร คันนี้นะครับก็จะเป็นตู้แบบสามประตูนะครับก็คือจะมีประตูด้านข้างหนึ่งบานแล้วก็ประตูท้ายสองบานนะครับ อ่า ตู้เปียกก็จะเป็นภายในจะเป็นสแตนเลสนะครับ ทั้งผนังด้านในพื้น เพดานนะครับ ส่วนด้านนอกก็จะใช้เป็น อลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ทำสีขาวนะฮะตัวนี้ ก็จะบรรทุกสินค้าที่มีความเปียกชื้นนะครับอย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ ผักผลไม้นะครับ แล้วก็ถ้าติดตั้งเครื่องทำความเย็นไปด้วย ก็จะยิ่งช่วยในการรักษาความสดใหม่ ของอาหารหรือสินค้านะครับให้มันสดใหม่อยู่นานนะครับ จนถึงมือผู้บริโภคนะครับ สำหรับ ท่านที่ยังไม่เคยมารับชมนะครับช่องนี้ก็เป็น IsuzuTruck for Sale นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ รถบรรทุกใหม่ป้ายแดง Isuzu ทุกรุ่นตัวถังทุกรูปแบบการใช้งาน นะครับ ก็เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ยังไม่เคยใช้งานมาก่อน ตัวถังไม่ว่าจะเป็นตู้หรือเป็นกระบะอะไรต่างๆก็ทำการ ต่อใหม่เลยนะครับ ติดตั้งใหม่เลยนะครับทุกอย่างใหม่หมดนะครับเริ่มต้นใช้งานที่เราอย่างสบายใจนะครับ รถเราก็จะมีการรับประกันให้ถึงห้าปี ไม่จำกัดระยะทาง ขอให้ลูกค้าที่จะเข้าศูนย์ทุกๆ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับการรับประกัน ก็จะเดินไปจนถึงห้าปีนะครับจะขับเท่าไหร่ก็ได้ นะครับไม่จำกัดระยะทางอยู่แล้ว นะฮะ สำหรับตู้ ห้องเย็น คันนี้นะครับก็มีพิเศษเพิ่มขึ้นมานะครับ ในเรื่องของการใช้ระบบไฟภายนอกก็ได้นะฮะ ระบบไฟภายนอกที่ต่อเพิ่มเติมมานี่คันนี้ก็มูลค่าประมาณ เก้าหมื่น บาทนะครับเฉพาะระบบไฟที่ต่อเพิ่มนะครับให้ใช้ไฟจากภายนอกได้อย่างเวลาที่รถไม่ได้วิ่งมีการจอดพักสินค้าข้ามคืน ถ้าเกิดไม่มีระบบต่อไฟภายนอกนะครับเราก็จะต้องสตาร์ทรถให้เครื่องยนต์ทำงานอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะทำให้ เครื่องทำความเย็นทำงานได้ แต่กรณีที่ว่าเราเดินระบบไฟภายนอกนะครับนี่ มันก็จะมี เราสามารถที่จะต่อไฟตัวนี้จะเป็นไฟสามเฟส สี่สายนะครับ นี่ฮะมีสายไฟ นะ เอาไปต่อจ้ำเข้าตรงบริเวณหน้าตู้ตรงนี้นะฮะ ก็นี่จะเป็นปลั๊กตัวเมีย ส่วนสายก็จะเป็นปลั๊กตัวผู้นะครับ แล้วก็ปลายสายอีกด้านหนึ่งก็จะไปจ้ำ กับระบบ ไฟโรงงานนะครับ เพราะตัวนี้ เป็นไฟสามร้อยแปดสิบโวลต์นะครับ ใช้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ปกติแบบไฟบ้านไม่ได้นะครับเพราะว่า เครื่องทำความเย็น ต้องใช้ไฟ ที่ค่อนข้างจะ ใช้ไฟไฟเยอะนะครับแล้วก็ ใช้ไฟแรงดันสูงนะครับก็จะเป็นไฟแบบไฟโรงงาน สามร้อยแปดสิบโวลต์สามเฟสสี่สาย นะฮะ สำหรับ รถที่ไซส์เล็กกว่านี้ ที่เป็นหกล้อขนาดเล็กนะครับรุ่น เอ็น เอ็ม อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าแล้วก็ชัสซียาวสี่เมตรสามสิบตู้เขาก็จะยาวประมาณสี่เมตรยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย ก็ สามารถที่จะทำระบบใช้ไฟบ้านได้นะครับ นะก็จะเป็นไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ได้ เสียบปลั๊กแบบปลั๊กไฟบ้านธรรมดาไม่ต้องใช้ไฟโรงงานแบบนี้นะครับแต่ถ้าขนาดใหญ่กว่านั้นขึ้นมาแล้วนะ ก็จะต้องใช้เป็นไฟสามเฟสสี่สายเป็นแบบไฟโรงงานแบบนี้นะครับผม และนอกจากนั้นแล้วนะครับ พิเศษนะฮะคันนี้ก็คือเราติดกล้องด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัย ติดกล้องมองหน้ามองหลังบันทึกเหตุการณ์นะครับเท่านั้นไม่พอมีกล้องซ้ายกล้องขวาด้วยเวลาเปิดไฟเลี้ยวนี่ ภาพโชว์ที่หน้าจอภายในห้องเก๋งเลยนะครับ อันนี้จะมี กล้อง มองภาพนะครับสี่จุด ก็คือ มองภาพด้านหน้านะครับหนึ่งจุดนี่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ที่ด้านหลังกระจกหน้านะครับแล้วก็ มีกล้องที่ท้ายรถนะครับตรงบริเวณที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้านท้ายนะครับหนึ่งจุดเวลาที่เข้าเกียร์ถอยก็จะโชว์ภาพ จากกล้องด้านหลังนะครับเดี๋ยวผมเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะ นี่เข้าเกียร์ถอยแล้วเนี่ยภาพที่ขึ้นก็จะเป็นภาพด้านหลังเราก็จะถอยได้อย่างปลอดภัยเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเวลาเราเลี้ยวซ้ายนะตบไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บมันจะโชว์ภาพจากกล้องที่อยู่ฝั่งซ้ายรถนะครับช่วยให้เรามองได้ปลอดภัยมากขึ้น ตบไฟเลี้ยวขวา ก็จะโชว์ภาพนะ จากกล้องฝั่งขวานะครับดูว่ามีรถฝั่งขวามาไหมนะครับก่อนจะเลี้ยวขวา แต่ถ้าเกิดว่าเรา กดไฟฉุกเฉินนะครับ ปึ๊บมันก็จะโชว์เป็นหน้าจอฝั่งซ้ายเป็นจากกล้องตัวซ้าย หน้าจอฝั่งขวาจากกล้องตัวขวานะครับ อ่าให้เห็นรถทั้งสองด้านของตัวรถเลย นี่จะดีและปลอดภัยมากๆเลยนะครับ กล้องสี่ตัวนะครับ อันนี้ติดตั้งให้ โดยเฉพาะรถที่เป็นรถตู้บรรทุกด้วย เรามองข้างหลังไม่มีทางเห็นเลยนะครับ เนี่ยใส่กล้องด้านท้ายเข้าไปเวลาถอยนี่จะ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจหรือกำลังหาข้อมูลรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็ฝากกดติดตาม ISUZU Truck for Sale นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆที่ ลงให้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ